ขอบน้ำใจเจ้ายิ่งนัก ข้าและเกลอทั้งสิบสอง จะไม่ลืมพระคุณเลย เกิดใหม่ในชาติหน้า ข้า จะมาตอบแทนพระคุณให้จงได้
ไม่จำเป็นหรอกคือคือว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วยลุงมามากพอแล้วแต่ แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะ บ้านญาติลุงเนี่ยเจอผีสัมภเวสีล่อนเล่พวกเนี้ยมันหลอกมันหลอนอยู่ตลอดเวลาคืออันนี้ถามเผื่อไว้ไม่ไม่ทราบว่าสามารถเขียนยันปราบผีหรือว่ายันสะกดวิญญาณอะไรพวกเนี้ยได้ไหมท่าน
อันยันนั้น มีร้อยแปดชนิด พูดถึงยันสะกดวิญญาณ ก็ หาได้ยากเย็นไม่
อ๋อแสดงว่าทำได้ โอ้บังเอิญบังเอิญคือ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 ลุงก็ทำทำผ้าตัดผ้ามาเรียบร้อยแล้วพอดีเลยช่วยช่วยช่วยปลุกเสกให้หน่อยสิ
จัดไป อย่าให้เสีย
อืมอืมอืม
ข้าจะตอบแทนพระคุณให้บัดเดี๋ยวนี้
โอ้ จะทำเองกูกลัวเองด้วยเหรอ <laughs> ก็แสดงว่าของดีจริงๆสิท่าน
แสบเล็กน้อย
<laughs>